ปลูกหลงเอาไว้
อืม
วิเศษเกินไปเลยไม่ได้เก็บคืน
อ๋อ
มนุษย์ผู้ยากไร้เลยได้ใช้สืบต่อมาคุณตาเอาไว้ ถ้าเอาไปทาหน้านะเขาบอกทาหน้าดำให้ขาวใช่ไหม แต่ทาจริงๆแล้วไม่ใช่หน้าเราหนาๆนี่เราทาแล้วมันจะอือแดง แล้วจะลอก พอลอกที่หน้าหนาหนาลอกออก แล้วมันก็จะบาง เหลือแต่หน้าบางๆ เวลาไปตากแดดตากลมมันก็จะดำคืนอีก
อืม
นี่ ชาวบ้านเขาไม่ใช้กันหรอก
อืม
เขาจะใช้เฉพาะให้มันเป็นตัวยาทำแผลทำอะไรพวกทาได้เฉพาะมีสิวนะคะ ถ้าเป็นสิวเป็นแผล ถึงจะทาได้ แต่ถ้าจะเอาไปทำหน้าขาวยายไม่เคยทำแต่ยายเห็นเขาโฆษณา แต่ไม่เคยใช้ยายใช้นางแซงมา40 กว่าปีแล้วนะ แต่ใช้เฉพาะแผล
ค่ะ
ฝี
อืม
เล็บขบ
อืม
แล้วก็แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แก้เบื่อเมา
อืม
ประมาณนี้ แต่คนโบราณเขาจะใช้แค่เฉพาะยายพูดนี่แหละ
อ๋อ
อันตรายค่ะ สมุนไพรนี่ไม่อันตราย
ค่ะ อืม
สมุนไพรทุกอย่างไม่อันตราย
แต่คือให้ใช้ให้ดี
ถ้าเรารู้จักใช้
อ๋อ
ถ้าเรารู้จักใช้ไม่อันตรายค่ะ
อืม